วิธีโยนกล่องสำหรับผู้จัดนะครับ เพื่อต้องการให้คนที่เข้ามาในไลฟ์ของเราเนี่ยได้มีส่วนร่วมต้องทำอย่างไรไปดูกันเลยครับ อย่างแรกมาที่จุดสามจุดเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปจะเจอคำว่าของขวัญนะครับ กดเลย หลังจากนั้นก็จะเจอหีบสมบัติแล้ว คลิกเลยครับ เมื่อเรากดหีบสมบัติเนี่ยเราก็จะเจอเหรียญให้เลือกทั้ง ยี่สิบ เหรียญ หนึ่งร้อย เหรียญ และ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ ก็ผมมาเลือกที่ข้างล่างตัวเลือกอื่น จากนั้นก็จะสามารถกำหนดได้ว่าเราจะโยนเหรียญไปเท่าไหร่นะผมก็กรอกไป สิบ เหรียญ เป็นตัวอย่างนะครับ จากนั้นก็จำนวนคนผมก็กรอกไป ห้า คน แล้วก็เวลาในการเก็บเหรียญหีบสมบัติเปิดนะครับ ก็ผมลงไป เอ่อ สองนาทีแล้วกันนะครับ แล้วเราก็กดส่งได้เลย แต่ว่าผมมีเหรียญไม่พอนะครับ ผมก็จะกดแลกเหรียญนะครับ โดยไปเลือกแลกทั้งหมดเลย ห้าสิบเอ็ด เหรียญ แล้วก็กด exchange อ่า แลกเปลี่ยนครับ แล้วก็กดส่ง อ่า เราก็จะได้หีบของขวัญที่มาจากผู้จัดเองแล้วนะครับ